สวัสดีมาดูแนวทางหวยหุ้นของวันจันทร์นะครับ จันทร์ที่ 21 กุมภานะครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งกันว่าใน YouTube ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ ใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ลงในทั้ง 5 ชุดนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะตามด่วนก็ในไลน์กลุ่มได้นะครับ ค่าสมัครครั้งเดียว 600 บาทนะครับ ตามได้ตลอดไปนะครับ โอเคนะมาเริ่มที่นิเคอินะครับ วันจันทร์นะครับ 2 ตัวบนนะครับ เลขชุดที่ 6 ของนิเคอิคือเลข 20 นะครับ คำว่าลูกที่ลง 24 ตัวคือกดตั้งแต่ 9697 นะครับ ไล่ไป 990001 ไล่ไปถึง 192021 ไล่ไปถึง 4344 นะครับ ครบคือ 4 49 ตัวนะครับ 20 นะครับ แต่ตอนกดจริงไม่ได้จะกดครบแล้วว่าเลือกตัดออกบ้างก็ได้นะครับ ส่วนท่านที่ได้แนะนำว่าก็หาเว็บที่จ่ายบาทละ100นะครับ เพราะมันค่อนข้างคุ้มนะครับ เบิ้ลทบก็ไม่เสียส่วนต่างนะครับ ก็มันมี 2 รอบเป็นหลักนะครับ เช้าถูกเคยหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ นิเคอินะครับ 2 ตัวบนนะครับ นิเคอิหยุดวันพุธนะครับ นี้จะลงรายกลุ่มจะลงไม่ด้วย ชุดต่อมาจะเป็นของจีนนะครับ เหมือนกันนะครับ วันจันทร์21เหมือนกันนะครับ 2 ตัวบนเหมือนกันเลขชุดของคือเลข 79 นะครับ ก็คือรูปตั้งแต่ 55 56ไล่ไป 78 79 80ไล่ไปถึง 99 00 01จนไปถึง 0203 นะครับ จีนนะครับ 2 ตัวบนเหมือนกันนะครับ 79 นะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของฮั่งเส็งนะครับ เช้าบ่ายวันจันทร์21เหมือนกันนะครับ 2 ตัวบนเหมือนกันนะครับ เลขชุดที่6คือเลข 99 นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ 7576 ไล่ไป 98 99 00 01 ไล่จนไปถึง 2223 นะครับ ฮั่งเส็งนะครับ เลข 99 นะครับ มองเห็นนะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ 21 เหมือนกันนะวันจันทร์มา2แต่ว่าจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ วันจันทร์จะเป็นเลข 87 นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ 6364 ไล่ไป 86 87 88 ไล่ไปถึง 990001 จนไปถึง 1011 นะครับ คู่ไต้หวันกับเกาหลีเลข 87 นะครับ 990011 67 นะครับ6 63 นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ 63 นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหุ้นรอบบ่ายนะครับหุ้นรอบบ่ายวันจันทร์เหมือนกันนะ2ตัวล่างนะครับ ของ 3 รอบนะครับ นี้เคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ วันจันทร์จะเป็นเลข 47 นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ 2324 ไล่ไป 46 47 48 ไล่ไปจนถึง 7071 นะครับ เลข 447 นะครับ ของ 3 รอบนะครับ นี่เคจีนฮั่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะของวันจันทร์นะครับ